สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะรู้สึกเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือความรู้สึกเหนื่อยๆและล้าอ่อนเพลีย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัยเรานี่แหละครับ คือมันเป็นเรื่องที่เจอกันบ่อยมาก ๆ เลยนะ แต่ข่าวดีก็คือมันจัดการได้ครับ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ว่าเอ๊ะทำไมมันอ่อนเพลียจังเลย ไม่มีแรงเลยอะทั้งๆที่ก็ก็ไม่ได้ทำอะไรหนักหนาสาหัสเลยนะ ความรู้สึกแบบนี้นะครับ จริง ๆ มันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้เลย วันนี้ล่ะครับ เราจะมาหาคำตอบกัน ว่า เอ๊ะมันเกิดจากอะไรกันแน่ แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดี โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอความรู้สึกเหนื่อยๆหมดแรงเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ โห ดูสิครับ สาเหตุเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ จริง ๆ มีตั้งแต่เรื่องของร่างกายเราโดยตรงเลยอย่าง การเปลี่ยนแปลงตามวัยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรืออาจจะเป็นโรคเรื้อรังบางอย่าง โรคหัวใจ เบาหวานอะไรพวกนั้น หรือแม้กระทั่งยาที่เรากินอยู่ก็มีส่วนนะ แล้วก็ยังมีเรื่องไลฟ์สไตล์ของเราเองอีก การนอนหลับ การออกกำลังกาย หรืออาหารการกิน เห็นไหมครับว่ามันซับซ้อนมาก แล้วก็อาจจะเกิดจากหลาย ๆ อย่างรวม ๆ กันเลยก็ได้ แต่ว่านะครับในบรรดาสาเหตุทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ปัจจัยหนึ่งครับที่เราเราควบคุมได้ง่ายที่สุดเลย แล้วก็ส่งผลมากที่สุดด้วย นั่นก็คือเรื่องของอาหารครับ ใช่ครับ สิ่งที่เรากินเข้าไปทุกๆวันนี้แหละ เพราะมันคือแหล่งพลังงานโดยตรงของร่างกายเราเลย พอพูดถึงเรื่องอาหารเนี่ยหลายคนก็อาจจะนึกถึง อืมข้าวขาวหรือเปล่า หรือพวกแป้งต่างๆ หรือเปล่าที่เป็นตัวการ แต่เชื่อผมไหมครับว่ามันมีผู้ร้ายตัวจริงที่น่ากลัวกว่านั้นซ่อนอยู่ แถมยังซ่อนอยู่ในอาหารที่ดูเหมือนจะดีต่อสุขภาพซะด้วยนะ แบบที่เราไม่เคยระแวงมาก่อนเลยล่ะครับ และนี่แหละครับ ตัวการที่ว่าก็คือน้ำตาลแฝงกับพวกแป้งขัดขาวทั้งหลายนี่เอง คือพวกนี้มันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราพุ่งสูงปรี๊ดเลยนะ มันจะรู้สึกเหมือนมีแรงขึ้นมาแป๊บหนึ่ง แต่พอหลังจากนั้นเท่านั้นแหละ พลังงานมันจะดิ่งวูบลงมาอย่างเร็วเลย แล้วผลก็คือเราจะรู้สึกเพลียกว่าเดิมอีก แล้วก็อยากกินของหวานๆมากขึ้นไปอีก วนลูปไปเลยครับ แล้วไอ้น้ำตาลแฝงเนี่ยมันไปซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับว่ามันอยู่ในของที่เรากินกันแทบทุกวันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกซอสต่างๆ น้ำสลัด หรือแม้แต่อาหารที่แปะป้ายว่าเพื่อสุขภาพ อย่างน้ำผลไม้กล่อง โยเกิร์ตที่เติมรสหวานๆ หรือแม้แต่ซีเรียลที่เรากินเป็นมื้อเช้า พวกนี้แหละครับ ตัวดีเลย มีน้ำตาลแฝงอยู่เพียบ ดูตารางนี้เปรียบเทียบกันชัดๆเลยครับ พลังงานจากพวกน้ำตาลเนี่ยมันเหมือนพลุอะครับ คือมันสวยสว่างวาบแล้วก็หายไปเลยทำให้เราเพลียทันทีเลย แต่พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอันนี้จะเหมือนถ่านครับ มันจะค่อยๆให้พลังงานออกมาสม่ำเสมอทำให้เรามีแรงไปได้ทั้งวันเลย สมองก็ปลอดโปร่ง แถมยังดีต่อสุขภาพระยะยาวด้วย คนละเรื่องเลยเห็นไหมครับ ใช่เลยครับ และนี่คือหัวใจสำคัญของมันเลย ก็คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ย ร่างกายเราจะย่อยมันช้าๆครับ มันเลยค่อยๆ ปล่อยพลังงานออกมาแบบสม่ำเสมอ ไม่กระชากเหมือนน้ำตาล ผลก็คือเราจะมีแรง มีสมาธิทำอะไรต่างๆ ได้ตลอดทั้งวันเลย แล้วเราจะหาพลังงานดีๆ แบบนี้มาจากไหนได้บ้าง ไม่ยากเลยครับ ลองปรับเปลี่ยนดูง่าย ๆ เลยนะคะ อย่างเปลี่ยนจากข้าวขาวมาเป็นข้าวกล้อง หรือข้าวโอ๊ต หรือจะกินพวกมันหวาน ฟักทองแทนก็ได้ อร่อยด้วยนะ หรืออาจจะเพิ่มผลไม้อย่างกล้วย แอปเปิลหรือพวกถั่วต่างๆ เข้าไปในมื้ออาหาร แค่นี้เองครับ เป็นของที่หาทานได้ง่ายมากๆเลย เอาละนอกเหนือเรื่องอาหารที่เราคุยกันไป ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆแล้วนะครับ มันยังมีเคล็ดลับง่ายๆ อย่างอื่นอีกนะ ที่จะช่วยบูสต์พลังงานให้เราได้ในแต่ละวัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรอีกบ้าง นี่เลยครับ แผนเพิ่มพลังงาน ห้า ข้อง่าย ๆ ที่ทำตามได้แน่นอน ข้อแรกเลยนะครับ อันนี้สำคัญมาก คือไปปรึกษาคุณหมอก่อน เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงให้แน่ใจ จากนั้นก็มาปรับไลฟ์สไตล์ของเราครับ ง่าย ๆ เลยนะ ออกกำลังกายเบาๆ อย่างการเดิน หรือว่ายน้ำ ปรับเรื่องการนอนให้ดีขึ้น หาวิธีจัดการความเครียดของตัวเอง และข้อสุดท้ายที่หลายคนมองข้ามไปจริง ๆ นะครับ คือการดื่มน้ำให้พอ แค่ร่างกายเราขาดน้ำนิดเดียวเนี่ย ก็ทำให้เพลียได้แล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อเลย อยากให้จำไว้เลยนะครับว่า แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละครับ มันสามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับพลังงานของเราในแต่ละวันได้จริง ๆ นะ เป้าหมายของเราคือการค่อยๆทำค่อยๆ ดีขึ้นครับ ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้เราทุกคนได้กลับไปถามตัวเองดูนะครับว่า วันนี้เราจะเลือกเติมพลังงานแบบไหนให้กับร่างกายของเราดี เพราะทุกอย่างที่เราเลือกกิน เลือกทำแม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยในแต่ละวัน แต่มันส่งผลที่ยิ่งใหญ่ต่อสุขภาพ และพลังงานของเราในระยะยาวได้จริง ๆ ครับ